สำหรับบางคน การเดินทางอาจหมายถึงการล่องเรือตัดผ่านผืนน้ำสีมรกต สตูลในสายตาของนักเดินทางส่วนใหญ่คืออุทยานธรณีโลก คือความงดงามของท้องทะเลและถ้ำลึกลับ แต่ลึกลงไปในแผ่นดิน ในอำเภอที่ชื่อว่า ทุ่งว่า ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวซ่อนอยู่ เรื่องราวของจิตวิญญาณและความเชื่อที่กำลังรอคอยการมาเยือน วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลาไปดูประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนั่นคือ ประเพณีไหว้ผีโบ๋ ที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล มนุษย์มีความเชื่อในอำนาจลึกลับเหนือธรรมชาติและภูตผีวิญญาณ สืบต่อกันมาช้านาน เมื่อมีเหตุการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้ จึงเกิดเป็นความพยายามที่จะปรับสมดุลระหว่างโลกของมนุษย์ และโลกแห่งจิตวิญญาณ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า พิธีกรรม และที่ทุ่งว่าแห่งนี้ พิธีกรรมนั้นมีชื่อว่า ประเพณีไหว้ผีโบ๋
การไหว้ผีโบนะคะเป็นประเพณีของชาวจีนในอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะคะเชื่อมโยงกับโลกทัศน์ของชาวจีน ซึ่งมีความเชื่อในธรรมชาติ และก็สิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะผูกโยงกับวัฒนธรรมและประเพณีของชาวจีนอำเภอทุ่งว่า
ณดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่า ปีนังน้อย อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล มีเรื่องราวแห่งศรัทธาที่หยั่งรากลึกในวิถีชีวิตผู้คนมานานนับศตวรรษ มนุษย์มีความเชื่อในอำนาจลึกลับเหนือธรรมชาติ และภูตผีวิญญาณสืบต่อกันมาช้านาน เมื่อมีเหตุการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้ จึงเกิดเป็นความพยายามที่จะปรับสมดุลระหว่างโลกของมนุษย์และโลกแห่งจิตวิญญาณ เรื่องเล่าขานนานกว่า 200 ปี มีอยู่ว่าในอดีตคนจีนจากปีนัง เริ่มทยอยกันมาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินที่ทุ่งว่า ตั้งแต่ยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เรียกว่า บ้านอุเป เกือบ100 ปีต่อมา บ้านเมืองเจริญขึ้นเรียกว่าเมืองสุไหงอุเป เป็นเมืองท่าส่งออกสินค้าพริกไทยติดต่อค้าขายกับเมืองปีนัง ตึกแถวในตลาดสร้างเป็นแบบสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส เช่นเดียวกับเมืองปีนัง เมืองนี้จึงได้ชื่อว่าเมืองปีนังน้อย ต่อมาเมื่อถึงยุคเมืองสุไหงอุเปตกต่ำ ผู้คนส่วนใหญ่เป็นชาวจีนพากันอพยพออกไปทิ้งหลุมศพของบรรพบุรุษเครือญาติไว้ทั่วไป ตามที่อยู่อาศัยให้รกร้างไม่มีผู้ดูแลเซ่นไหว้ ในเทศกาลเชงเม้ง เป็นที่น่าเวทนากับผู้ที่พบเห็นเรียกหลุมศพดังกล่าวว่าผีไม่มีญาติ
คำว่าผีโบเนี่ย คำว่าโบ ถ้าตามภาษาคนใต้ก็คือหมู่
ครับ
พวก
ครับ
หรือกลุ่ม
ผีโบไม่ได้หมายถึงดวงวิญญาณเพียงกลุ่มเดียว หากแต่เป็นการให้ความเคารพต่อดวงวิญญาณถึง3กลุ่ม กลุ่มแรกคือเหล่าวิญญาณที่ถูกคุมขังในยมโลก ซึ่งจะได้รับการปลดปล่อยให้ออกมายังโลกมนุษย์ได้เพียงปีละครั้ง ในช่วงเดือนสารทจีนชาวจีนเรียกผีกลุ่มนี้ว่าฮอเฮียตี หรือพี่น้องที่ดี เพื่อเป็นเคล็ดลดทอนความน่ากลัวและแสดงความเป็นมิตร กลุ่มที่2คือผีหมู่ ดวงวิญญาณของผู้คนที่ล้มตายพร้อมกันเป็นจำนวนมากจากอุบัติเหตุ หรือภัยพิบัติในอดีต โดยเฉพาะชาวจีนที่ต้องอพยพข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยเรือแล้วประสบเหตุเรือล่มกลางมหาสมุทร และกลุ่มที่3ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเรื่องราวของทุ่งว่าคือ ผีไม่มีญาติ ในยุคที่เมืองสุงไออูเปแห่งนี้รุ่งเรืองในฐานะเมืองท่าค้าพริกไทย ชาวจีนจำนวนมาก ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและลงหลักปักฐานชีวิตที่นี่ แต่เมื่อถึงยุคตกต่ำหลายครอบครัวได้อพยพออกไป ทิ้งไว้เพียงหลุมศพของบรรพบุรุษที่ไร้ผู้ดูแล ในปีพุทธศักราช 2486 สมาคมจีนจากปีนังได้มารวบรวมกระดูกจากหลุมศพเหล่านั้น ไปฝังรวมกันไว้ที่สุสานจีน ก่อนที่หลุมศพรวมส่วนใหญ่จะถูกรื้อถอนไปอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2509 คงเหลือไว้ซึ่งตำนานและความเชื่อที่ต้องให้ความดูแลเป็นพิเศษ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ความทรงจำเริ่มเลือนลาง คนรุ่นใหม่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับโลกที่เปลี่ยนไป ประเพณีที่เคยยิ่งใหญ่กลับเป็นที่รู้จักในวงจำกัด ทั้งที่ทุ่งว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูลที่ยูเนสโกให้การรับรอง ประเพณีกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญที่สุด นั่นคือการส่งต่อลมหายใจแห่งศรัทธานี้ไปยังคนรุ่นต่อไป
ส่วน ทำไมถึงสนใจทำเรื่องนี้เนื่องจากว่าทุนวัฒนธรรมเนี่ยนะคะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทุกคนเนี่ยนะคะอาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นสิ่งสำคัญที่หยั่งรากลึกในสังคมของ ชาวอำเภอทุ่งว่าและในพื้นที่อื่นๆค่ะ
และจากความกังวลนั้น ได้จุดประกายความร่วมมือครั้งสำคัญ เมื่อนักวิชาการ ชุมชน หน่วยงานเทศบาลตำบลทุ่งว่า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนตำบลสตูล มูลนิธิทุ่งว่าประชาร่วมใจ และสถาบันการศึกษา มองเห็นเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการฟื้นพลังให้ประเพณีไหว้ผีโบกลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยมีหัวใจสำคัญคือ เยาวชน ความร่วมมือจากหลายภาคส่วน จึงเกิดขึ้นทั้งเทศบาลตำบลทุ่งว่า สำนักวัฒนธรรมจังหวัด มูลนิธิทุ่งว่าประชารวมใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนอนุบาลทุ่งว่า
สำหรับ โครงการผีโบนี้นะคะโรงเรียนอนุบาลทุ่งว่าได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการ ที่มาดำรงตำแหน่งนะคะซึ่งโครงการประเพณีผีโบนี้เป็นโครงการที่โรงเรียนได้ร่วมจัดทำ กับทางเทศบาลและก็ ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดกับมหาลัยหาดใหญ่
ที่โรงเรียนแห่งนี้ โครงการ อนุรักษ์สืบสานประเพณีไหว้ผีโบ ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 จำนวนกว่า 57 คนเป็นศูนย์กลาง นี่ไม่ใช่แค่ชั้นเรียนศิลปะ แต่คือกระบวนการ คิดเชิงออกแบบ ที่ปลูกฝังสมรรถนะของนวัตกรให้กับเด็กๆ พวกเขาเริ่มต้นจากการเรียนรู้เรื่องราวและประวัติศาสตร์ที่ศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมท้องถิ่นและประเพณีไหว้ผีโบปีนางน้อยสุไหงอุเป เพื่อสร้างความเข้าใจและความผูกพันกับรากเหง้าของตนเอง จากนั้นกระบวนการสร้างสรรค์จึงเริ่มต้นขึ้น คุณครูได้นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์เรื่องการรีไซเคิล มาให้นักเรียนเปลี่ยนขยะประเภทกระดาษ ให้กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่า ขณะเดียวกัน ความรู้ทางศิลปะก็ถูกนำมาใช้ในการออกแบบและลงสีหน้ากาก ให้สะท้อนอัตลักษณ์ของผีโบ ในจินตนาการของคนรุ่นใหม่ พวกเขาเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ บนฐานทุนทางวัฒนธรรมของตนเอง
การ จัดงาน สืบทอดประเพณีไหว้ผีโบนี้นะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีนะครับ ที่ปฏิบัติมาครับ
ครับอันดับแรกก็คือเราต้องปลูกฝังให้เด็กรุ่นหลังนะครับ คือในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราต้องให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ ต้องนำสถานศึกษาที่เป็นเบ้าหลอมให้ เยาวชนและนักเรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม
ครับสำหรับ การแสวงหาความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเอง ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันอนุรักษ์ประเพณี นิยมที่ดีงามนี้นะครับให้สืบทอดไป
สำหรับความท้าทายในการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะคะจะเป็น เรื่องของทีมงานวิจัยได้ร่วมงานกับโรงเรียนซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งคิดว่าทำให้ทีมงานวิจัยเนี่ยได้มีเครือข่ายนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เป็นการดีที่ว่าได้การเผยแพร่ ประเพณีวัฒนธรรม ถือว่า อันดีงามของท้องถิ่น
มันปกติแล้วมันคือว่า ตอนไปไหว้ ที่ว่า คนจะถึง คนจะถึงสมมติว่าคืนนี้พรุ่งนี้จะมาเราพาเด็กๆไปไหว้ ถึงว่าพ่อว่าลุงเจ้าจะมาลุงเจ้าตอนเลยว่า ก็ตั้งพิธีกันไหว้พระไหว้ของเราพาเด็กไปด้วยเด็กมันก็คล้ายๆว่าติด มีส่วนรวมหรือถึงกับมันได้ซึมซับ โชว์ไปในตัวของมัน
ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในรั้วโรงเรียน แต่ได้ถูกนำมาต่อยอดเพื่อสร้างทั้งคุณค่าและมูลค่า มีการจัดกิจกรรมประกวดแข่งขันออกแบบหน้ากากผีโบ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ โดยมีทั้งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญและเพื่อนนักเรียนร่วมกันลงคะแนนตัดสิน ผลงานที่โดดเด่นของเยาวชน ได้กลายเป็นต้นแบบของสินค้าที่ระลึกทั้งเสื้อยืดและกระเป๋าผ้า สร้างความภาคภูมิใจให้ผู้รังสรรค์ และที่สำคัญคือการสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้กับวิสาหกิจชุมชน ที่นำสินค้ามาออกร้านจำหน่ายในงานประเพณี
อีกหนึ่งโครงการนะครับที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ก็คือว่านักเรียนเนี่ยได้ รู้จักนะครับ ประเพณีผีโบแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าผีโบคืออะไรนะครับที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนอนุบาลทุ่งว่านะคะก็ มีนโยบายและจุดเน้นตามที่สพฐได้กำหนดไว้เรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีได้บูรณาการการจัดการเรียนการสอนในวิชาศิลปะ และก็วิชาสังคมและวิชาวิทยาศาสตร์
เป็นการนำเอาโครงงานเข้ามาสอนนักเรียนนะคะ โดยการนำเอาวัสดุเหลือใช้นะคะ เข้ามา เป็นกระบวนการเรียนการสอน
มีการทำการประดิษฐ์หน้ากากค่ะ อาจจะมีการเพ้นท์ค่ะ การใส่สีสันให้สวยงามค่ะ
ประเด็นที่ท้าทายที่สุดก็คือการลองผิดลองถูกการทำหน้ากาก โดยใช้วัสดุต่างๆเนี่ยกว่าจะได้ เทคนิคที่ง่ายๆที่สุดสำหรับเด็กๆนะครับ ก็คือ ใช้เศษวัสดุเหลือใช้คือกระดาษลังและก็กระดาษหนังสือพิมพ์ในการทำหน้ากาก
รู้สึกสนุกสนานกับการทำหน้ากากครับ ช่วงที่สนุกที่สุดคือการได้ระบายสีครับ เพราะเป็นการ ปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองด้วยครับ
ตอนที่ได้ทำหน้ากากผีโบค่ะ รู้สึกว่าเป็นการฝึกสมาธิ เป็นการ เปรียบได้เสมือนกับการเรียนศิลปะค่ะ เพราะได้วาดออกแบบหน้ากากแล้วก็ได้ระบายสีค่ะ
อย่างถ้าเกิดว่าโครงการนี้เกิดว่าจะ จัดอีกหนูอยากจะเข้าร่วมอีกไหมคะ
เข้าร่วมอีกค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าสนุกค่ะ เข้าร่วมค่ะ เพราะว่า อยากไปเดิน
อยากไปเดินใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะเวลาจะถ้าจะเกิดว่าจะทำหน้ากากประกวดหน้ากากหนูจะอยากจะทำอีกไหม
อยากทำค่ะ
ขั้นตอนในการที่จะให้ เด็กๆเหล่านี้เนี่ยได้มีส่วนร่วม ในเรื่องของการอนุรักษ์ ประเพณีผีโบเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือว่า ต้องทำให้เด็กเนี่ยเห็นคุณค่าก่อน เพราะว่าคุณค่าเนี่ยมันจะมีความหมาย ต่ออะไรหลายหลายอย่างเลย ถ้าเขาเห็นคุณค่าแล้วเขาก็มีแรงกระตุ้นที่อยากจะทำ
นวัตกรรมที่สำคัญที่สุดในโครงการนี้ก็คือการออกแบบลวดลายหน้ากากผีโบแบบใหม่ๆนะคะ จากการทำงานร่วมกันระหว่างทีมวิจัยครูและนักเรียนนะคะ ในโรงเรียนอนุบาลทุ่งว่านะคะ ช่วยกัน ระดมความคิดว่าอยากให้หน้าตาของ หน้ากากผีโบเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
และแล้ว วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง วันที่พลังของคนทุกรุ่นจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ในขบวนแห่ประเพณีไหว้ผีโบ ขบวนแห่ที่ไม่ได้มีแค่พิธีกรรม แต่เต็มไปด้วยสีสันของชีวิต ทั้งขบวนเชิดหัวสิงโต แปรยิ้ม ขบวนชุดโคมไฟ และที่สำคัญที่สุดคือขบวนของเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลทุ่งวา ที่สวมหน้ากากผลงานของตนเอง เดินไปตามท้องถนนอย่างภาคภูมิใจ
ค่ะหลังจากที่ โรงเรียนได้ร่วมโครงการกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นงานของนักเรียน แล้วก็ทางชุมชนก็ พร้อมยินดีที่จะสนับสนุน ในการ อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมผีโบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นมากกว่าการอนุรักษ์ แต่คือการสร้างสรรค์ประเพณีขึ้นมาใหม่ มันได้พิสูจน์แล้วว่า มรดกวัฒนธรรม ไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง แต่คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีชีวิต ที่สามารถปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับยุคสมัย การมีส่วนร่วมของเยาวชนและชุมชน การสร้างเครือข่ายการสืบทอด และการพัฒนานวัตกรรมจากรากเหง้า ทั้งหมดนี้ได้ปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิด ให้หยั่งรากลึกลงไปในหัวใจของคนรุ่นใหม่
สำหรับการวางแผนในอนาคตนะคะก็คิดว่าจะให้อนุบาลทุ่งว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวของชุมชนนะคะ
ค่ะในฐานะนักวิจัยนะคะก็ได้ไปลงพื้นที่ ซึ่งได้เห็นความตั้งใจของเด็กๆที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ออกแบบและก็รังสรรค์ในส่วนของหน้ากากผีโบนะคะ
จากที่ทีมวิจัยนะคะลงไปคลุกคลีกับชาวบ้านนะคะ ก็มีความคาดหวังนะคะในผลลัพธ์ของผลการวิจัยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ทางด้านความเชื่อนะคะ เราก็จะมีในส่วนของการถ่ายทอดนะคะ สืบทอดวัฒนธรรมของประเพณีไหว้ผีโบสู่คนรุ่นหลังต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในชุมชนนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนนอกเนี่ยเราก็สามารถสร้างความไว้วางใจนะคะ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลจากชุมชนได้โดยการที่เราต้องเข้าไปคลุกคลีนะคะ แล้วก็ร่วมทำวิจัยกับชาวบ้านเพื่อที่จะสอบถามข้อมูล
ในการลงพื้นที่ชุมชนนะครับ เราตรงนี้เพื่อจะได้เรียนรู้วัฒนธรรม วิถีชีวิต
รวมถึงศาสนา แล้วก็ ความสัมพันธ์ของบุคคลในชุมชนนะครับ
สำหรับในอนาคตนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือ ในพื้นที่ภาคใต้หรือว่าในพื้นที่อำเภอทุ่งว่าหรือจังหวัดสตูลเนี่ยนะคะมีประเด็นที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นนะคะทั้งเรื่องของพหุวัฒนธรรมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่ยังไม่หยิบขึ้นมาศึกษาหรือคลี่นำมาคลี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเอาซอฟต์พาวเวอร์นะคะซึ่งเป็นทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้สามารถที่จะสร้างความตระหนักรับรู้และก็สำนึกรักบ้านเกิดค่ะ โครงการชิ้นนี้จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ให้ทุนสนับสนุนในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะแล้วก็ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายนะขอขอบคุณเทศบาลตำบลทุ่งว่าโรงเรียนอนุบาลทุ่งว่าแล้วก็มูลนิธิทุ่งว่าประชาร่วมใจ สถาบันการศึกษาและกลุ่มคนจีนนะคะที่ ให้ข้อเสนอแนะที่ดีและมีประโยชน์กับ ทีมวิจัยนะคะนอกจากนี้ สถาบันที่สำคัญที่ทางผู้วิจัยเนี่ยนะคะระลึกถึงเสมอก็คือมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ที่ให้ ทีมวิจัยเนี่ยลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลในชุมชนทุกที่นะคะขอบคุณค่ะ
จากดวงวิญญาณของบรรพชน สู่ลมหายใจของคนรุ่นใหม่ ประเพณีไหว้ผีโบแห่งทุ่งว่า ได้ค้นพบหนทางแห่งการสืบสาน ผ่านพลังแห่งความร่วมมือ ศรัทธา และนวัตกรรม เพื่อที่จะคงอยู่และสร้างแรงบันดาลใจ ต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด